วันใหม่ สัปดาห์ใหม่ วางเป้าหมายใหม่ เพื่อความสำเร็จครั้งใหม่ ฝันเกี่ยวกับกระจกทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันว่าได้นั่งส่องกระจกทำนายฝันได้ว่า ผู้คนจำนวนมากที่คุณได้เข้าไปคลุกคลีอยู่นั้น จะสร้างปัญหาให้ตัวคุณ ควรหาทางหลีกเลี่ยงในระยะนี้ สุขภาพมีโอกาสเจ็บป่วยแบบเป็นๆหายๆขอให้มารักษาสุขภาพให้ดีกว่าเดิม ทางด้านการงาน จะใช้เพียงคำพูดหรือการเจรจาอย่างเดียวคงไม่พอ อาจจำเป็นต้องใช้กลยุทธ์อื่นๆด้วย ถึงจะประสบความสำเร็จ หากผู้ใดฝันว่าทำกระจกแตกทำนายฝันได้ว่า อารมณ์หรือความคิดสุดโต่งของคุณ จะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณ ในช่วงนี้นั้น ควรรับฟังเหตุผลของผู้อื่นให้มากขึ้น การงานที่กำลังไปได้ดี มีโอกาสสะดุด แต่ก็จะกลับมาดีดังเดิม ขอให้คุณมีความรอบคอบในการลงมือทำในสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้ดีก็พอ ทางด้านการเงิน จะมีรายรับเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง ขอให้ตระหนักถึงคุณค่าของเงินให้มาก อย่าฟุ่มเฟือยเป็นเด็ดขาด หากผู้ใดฝันว่าได้เช็ดกระจกทำนายฝันได้ว่า ชีวิตของคุณผู้ฝันที่มีความไม่ราบรื่นมาก่อนหน้านี้ จะกลับมาดีวันดีคืน การงานจะราบรื่น จะเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทางด้านการเงิน จะมีบุคคลนำข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองมาให้คุณได้พิจารณา คนที่มีลูกหนี้จะได้รับเงินคืนในไม่ช้า ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเกี่ยวกับกระจก ตัวเลขที่ได้คือ 7 4 9 หรือ 0 อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วน ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ ดวงตะวันยังมีขึ้นมีลง ดวงคนก็มีรุ่งมีร่วง สลับกันไปมา อย่าท้อเลยครับ สักวันหนึ่งโชคดีจะมาถึงเรา สวัสดีครับ